ก่อนอื่นเรื่องแรกก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการเยียวยาที่ทางรัฐบาลได้มีมาตรการออกมานะครับผ่านทางโครงการ เงินกู้นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นโครงการที่ ต้องบอกว่าหลายคนนะครับรอจากการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีมติเมื่อวานนี้ก็คือโครงการเราชนะนะครับซึ่ง โครงการนี้ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าเป็นโครงการที่เยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางโดยแนวคิดของการ เรียกว่าให้กับประชาชนครั้งนี้เนี่ยมีประชากรทั้งหมด ของคนไทย 66 ล้านคนเป็นตัวตั้งแล้วหลังจากนั้นก็จะมาดูว่ากลุ่มไหนนะครับที่คิดว่า คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทุกคนนะครับคนไทยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ครั้งนี้เนี่ยได้รับผลกระทบทุกคนนะครับแต่ว่าเราคงจะต้องไม่สามารถที่จะเยียวยาได้ครบทั้งหมดทั้ง 66 ล้านคนในเวลาเดียวกันนะครับในแต่ละมาตรการจะมีการออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในแต่ละกลุ่มอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นในส่วนของกลุ่มที่มีนายจ้างนะครับแล้วก็อยู่ใน ผู้ประกันตนมาตรา 33 ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยทางด้านสำนักงานประกันสังคมก็จะมีเรื่องมาตรการต่างๆที่จะมาช่วยเหลือนะครับซึ่งก็ได้มีออกมาตรการไปก่อนที่จะคณะรัฐมนตรีอนุมัติเรื่องของโครงการเราชนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะลด การสมทบเงินนะครับในส่วนของทางด้านนายจ้างหรือว่าจะมีลดในเรื่องของอัตราการสะสมเงินเข้าสำนักงานประกันสังคมอยู่แล้ว หรือผู้ที่ได้รับการเลิกจ้างจากการที่ผู้ประกอบการนะครับต้องปิดตัวลงจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือในส่วนของการที่ตกงานนะครับกับทางด้านสำนักงานประกันสังคมได้ซึ่งเงินที่จะได้รับช่วยเหลือนะครับมากกว่าจำนวนเงินที่จะเยียวยาในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทางรัฐบาลมองแล้วนะครับผ่านการตรวจสอบผ่านการกลั่นกรองจากทางด้านสภาพัฒน์นะครับผ่านการตรวจสอบจากทางด้านกระทรวงการคลังนะครับก็เห็นชอบว่าการมาตรการที่จะออกมาเนี่ยเหมาะสมอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งหลายส่วนก็จะสอบถามอีกเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้เป็นเงินสดเลยทีเดียวนะครับจำนวน 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับในส่วนของเงินไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ ปี 64 นี้หรืองบประมาณเงินกู้นะครับตามพรก.
ก็ต้องบอกว่ามีจากเดิมนะครับที่มีอยู่ประมาณ 600,000 ล้านบาทณวันนี้นะครับก็คงจะต้องใช้ให้อย่างเหมาะสมนะครับอย่างที่ทุกๆคนคาดหวังไว้นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโครงการเราชนะนะครับหลังจากที่ได้มีมาตรการเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนจำนวน31ล้าน1แสนคนก็จะทำให้ต้องใช้จ่ายงบประมาณประมาณ 210,200 ล้านบาทนะครับซึ่งงบประมาณตรงนี้ก็จะต้องใช้ให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็จะถือว่าเป็นการเยียวยาพร้อมๆไปกับกึ่งๆมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจบ้างบางส่วนนะครับจึงจะเห็นว่าเงินที่ จะให้กับพี่น้องประชาชนจะผ่านทางแอปพลิเคชันหรือทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อที่ได้ไปจับจ่ายใช้สอยให้กับกลุ่มที่เรียกว่าต้องการที่จะให้เกิดการเยียวยาในการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพอิสระในเรื่องของผู้ที่เรียกว่าเป็นหาบเร่แผงลอยตลาดสดนะครับหลังจาก เราคาดหวังว่านะครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการที่ติดเชื้อจะทำได้ดีขึ้นกราฟจะไม่สามารถ จะเรียกว่าไม่สูงไปกว่านี้